สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยเมียนมาล่าสุดเกิดการปะทะมีเสียงระเบิดดังสนั่นที่บริเวณสะพานมิตรภาพโดยกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่ากลุ่มชาติพันธุ์นำโดยสหภาพกะเหรี่ยงหรือ KNU พร้อมด้วยทหาร KNLA ซึ่งสนธิกำลังกันกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF โจมตีกองทัพพม่าจนแตกพ่ายเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาและสามารถยึดค่ายผาซองไว้ได้แต่ว่าทหารเมียนมากองพันที่ 275 จำนวนกว่า100 นายได้มากบดานอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ในฝั่งเมียวดีประเทศเมียนมาและทำการยิงต่อสู้กันอย่างหนักตลอดทั้งวันทั้งนี้ทั้งฝ่ายต่อต้านหวังกดดันให้ทหารเมียนมายอมจำนนแต่ว่าทหารกลุ่มนี้ยังคงปักหลักยึดที่มั่นไว้รอกองกำลังเสริมจากส่วนกลางหลายพันนายที่จะมาสมทบเพื่อยึดจังหวัดเมียวดีคืน